สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับการสปอยซีรีส์เรื่อง Good Partner และนี่คือตอนที่ สี่ ของซีรีส์นี้ หลังทนายฮันได้รับคำร้องขอจากทนายชาให้ช่วยดำเนินการฟ้องร้องสามีตัวดีและชู้เลขาแผนก ก็ดูเอกสารที่อีกฝ่ายยื่นให้ ในนั้นมีหลักฐานเยอะแยะ รวมไปถึงภาพพรีเวดดิ้งที่ทนายชาเคยเห็นคาตาอยู่ด้วย ทนายชาบอกว่าที่ผ่านมารวบรวมไว้เพราะเลี่ยงการหย่า เพราะคู่สมรสฝ่ายที่ผิดจะฟ้องหย่าไม่ได้ แต่พอได้เห็นสองคนนั้นอยู่ด้วยกันกับตา สิ่งที่คอยบอกตัวเองมาตลอดเวลาที่ผ่านมาก็หายไปสิ้น บอกทนายฮันว่ามาแสดงการหย่าร้างที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกกัน วันรุ่งขึ้น เอกสารการดำเนินคดีก็ถูกส่งมาถึงมือเลขาแผนก ทนายชามาถึงสำนักงานแล้วเรียกเลขาไปคุยทันที ถามว่าเลขาจะเอายังไงกับคำฟ้อง ก็คือกดดันเลขานั่นแหละ เลขาบอกจะลาออก แต่ทนายชาก็รู้ถึงความผูกพันในที่ทำงานของอีกฝ่าย บอกให้อยู่ต่อไปเถอะ แต่ก็ถากถางเลขาไม่หยุด จนโดนเลขาโต้ไปว่า ตอนนี้ทนายชากับสามีก็เป็นเหมือนคนแปลกหน้า แต่ทนายชาดูไม่สะทกสะท้านเลย ทักว่าพูดเหมือนกับสามีเธออีก แต่เมื่อเลขาจากไป ทนายชาก็เริ่มกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ทนายชาได้รับสายจากสามีของตัวเองเรื่องคำฟ้องนี่ต่อ เธอยังคงตอบโต้ไปด้วยน้ำเสียงมั่นใจ แต่หลังสายนี่ตาแดงก่ำไปหมด หลังโดนคู่ชีวิตบอกว่าคิดถูกแล้วที่อยากแยกทางกับเธอ ก็กดตัดสายไปด้วยความเสียใจ ทนายฮันที่เข้าสำนักงานมาทีหลังก็ได้เห็นเพียงภาพทนายชาหันออกนอกหน้าต่างไป คนจากสำนักงานเข้ามาเมาส์ด้วย สงสัยว่าคุยอะไรกับเลขาไป เห็นหน้าเลขาเหมือนจะร้องไห้ เดาถูกซะด้วยว่าเรื่องชู้ แต่ทนายฮันก็แกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องต่อไป หลังจากนั้นสักพักทนายฮันก็เข้ามาถามทนายชาว่าอีกฝ่ายดูไม่ชอบการว่าความของเธอแท้ๆ แต่ทำไมเลือกให้เป็นคนว่าความคดีตัวเองล่ะ ทนายชาตอบว่าจริงๆเธอไม่จำเป็นต้องใช้ทนายก็ยังได้ เพราะรู้เรื่องหย่ามาดีกว่าใคร แต่ทนายฮันเป็นคนที่มีมุมมองและวิธีแก้ไขปัญหาต่างจากตัวเธอมาก คิดซะว่าต้องการสมดุลก็แล้วกัน จากนั้นก็ลากทนายฮันไปดูคำปรึกษาคดี วี ไอ พี ด้วยกัน ลูกความคนนี้คือจำเลยประธานบริษัทที่เข้าตลาดหุ้นแล้ว ภรรยาต้องการส่วนแบ่งทรัพย์สินเป็นหุ้นครึ่งหนึ่งของเขาทั้งที่เขาเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวภรรยาพาลูกไปอยู่แยกประเทศกันเป็นสิบปี ลูกคนหนึ่งทำงานแล้ว คนหนึ่งก็กำลังจะบรรลุนิติภาวะ แต่ภรรยายังเอาลูกมาอ้างขอเงินไม่หยุด ตกลงเลิกกันไปหลายปีแล้วแต่แบบไม่มีลายลักษณ์อักษร สาเหตุที่แยกกันอยู่เพราะคิดว่าภรรยาน่าจะมีชู้แต่ยังไม่มีหลักฐาน ภรรยาเคยอยากเลิกมาก แต่พอบริษัทเข้าตลาดหุ้นได้ เธอก็กลับลำทำเหมือนชีวิตคู่ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ทนายชาสรุปว่าอีกฝ่ายคงอ้างว่าใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานาน เดี๋ยวจะแย้งเรื่องบริษัทเข้าตลาดหุ้นไปหลังพวกเขาตกลงแยกกันใช้ชีวิตแล้วกัน แต่ถึงอย่างนั้นการจะเอาชนะได้มันก็ขึ้นอยู่กับหลักฐาน ภรรยาลูกความอาจเอาบันทึกการเข้าเมืองมาอ้างว่าอีกฝ่ายเดินทางมาเยี่ยมเธอบ่อยเลยมีชีวิตคู่ปกติสุขดี แม้ในความเป็นจริงลูกความจะไปเยี่ยมแค่ลูกแล้วไม่ได้คุยกับภรรยาเลย แต่การฟ้องร้องมันก็คือการปรับแต่งข้อเท็จจริงให้เข้ากับหลักฐาน ลูกความไม่อยากจะให้หุ้นภรรยาไปเลย ขอให้ทนายช่วยรักษาบริษัทของเขาด้วย ทนายชาเพียงพยักหน้าตอบรับไป ทนายชากลับมา train ทนายฮันว่าจะจัดการพิสูจน์ว่าคู่สมรสลูกความไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วได้ยังไงแต่ทนายฮันยังคิดไม่ออกสักทีบอกว่าขอเวลาไปคิดหลังจากนี้แล้วก็โดนทนายชาสอนไปว่านี่มันไม่ใช่มหาลัยที่จะกลับไปคิดหาคำตอบกันแล้วต้องตอบได้ตอนนี้เลยถ้าทนายฮันยังเป็นแบบนี้แล้วอนาคตจะจัดการคดีฟ้องตัวเธอไหวไหมเนี่ยลองใช้ความคิดสร้างสรรค์ดูหน่อยสิทนายฮันก็ได้แต่กัดฟัน say yes ไป พูดถึงคดีของตัวทนายชาเองนี่คู่ชู้สามีกับเลขาแผนกก็มาปรึกษาทนายความอาวุโสคนหนึ่งที่ไม่ได้ถนัดคดีหย่าแต่เชี่ยวชาญคดีอาญาดูเหมือนจะไม่รู้ชื่อเสียงการฟ้องหย่าของทนายชาเลยด้วยซ้ำดูจากหลักฐานคร่าวๆแล้วก็ทักว่าสองคนนี้นี่เล่นชู้กันแบบต่อหน้าต่อตาเลยนะเลขาแย้งทันทีว่าคู่ทนายชานี่ตอนนี้ยังกับคนแปลกหน้าเป็นสามีภรรยากันแค่ในนามตอนที่เธอคบหากับสามีทนายชาความสัมพันธ์ของพวกเขาก็สิ้นสุดลงไปแล้ว สีหน้าสามีทนายชานี่เหมือนจะเลิ่กลั่กไปหน่อยก่อนจะตอบคำถามทนายอาวุโสว่าเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวลูกสนิทกับเขามากกว่าทนายชาที่เป็นแม่ด้วยทนายอาวุโสออกความเห็นว่าฝ่ายหญิงคงจะทำตัวอยู่เหนือเพราะหาเงินได้เยอะกว่าแต่หลักฐานเขาก็แน่นจริงแนะนำให้เซ็นแบ่งทรัพย์สินให้จบๆไปถ้าว่าสามีทนายชาอยากได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกมาด้วยเลขาขอร้องให้ทนายช่วยเข้าไปถึงชั้นไกล่เกลี่ยแล้วก็กลับมาถามสามีทนายชาว่าอยากได้สิทธิ์เลี้ยงลูกจริงเหรออีกฝ่ายก็ยืนยันว่าใช่สินั่นลูกเขาทั้งคน ตัดกลับมาที่การพิจารณาคดีลูกความสองทนายหญิงของเราพวกเธอบอกศาลไปว่าคู่ของลูกความนี่ชีวิตแต่งงานพังทลายจนกลายเป็นคนแปลกหน้านอกจากเรื่องเงินกับลูกก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแต่ฝ่ายภรรยายังแย้งว่ารักกันดีบอกเรื่องที่ยังได้รับค่าเลี้ยงดูกับการเยี่ยมเยียนอยู่ตลอดอีกทนายชากลับมาสั่งห้ามลูกความไม่ให้ส่งเงินให้ภรรยาอีกแต่ลูกความคิดว่านั่นจะทำให้เขากลายเป็นคนไร้ความรับผิดชอบไปหรือเปล่าภรรยาอาจไปขอเงินลูกแทนเลยก็ได้แต่ทนายชาก็บอกว่าลูกความกำลังล่ามตัวเองไว้กับการรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าครอบครัวตอนนี้เขาไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวอีกต่อไปแล้วแต่นั่นก็วกเข้าหาตัวเธอที่กำลังมีปัญหากับสามีอยู่เช่นกัน ต่อมาทนายชาให้สำนักงานอ้างว่าเธอกำลังรับคดีซ้อนเพื่อเลื่อนเวลาในการพิจารณาคดีนี้ออกไปจนกว่าลูกคนเล็กของลูกความที่ยังอยู่ในประเทศจะบรรลุนิติภาวะแล้วเอาคนคนนี้มาเบิกความช่วยฝั่งของพวกเธอจากนั้นทนายชาก็ได้รับสายจากโรงเรียนให้ไปรับลูกสาวหลังการทัศนศึกษาเลยมองไปทางทนายฮันที่เพิ่งซื้อรถมาพอดีอย่างมีความในและใช่เธอขอให้อีกฝ่ายช่วยรับลูกตัวเองไปส่งที่โรงเรียนกวดวิชาเพราะยังมีคดีอื่นต้องจัดการต่อและไม่สามารถขอให้สามีไปรับแทนได้เดี๋ยวจะเสียรูปคดีที่กำลังฟ้องอยู่อีก ระหว่างการขับรถคำพูดคำจาของลูกสาวทนายชานี่ถอดแบบแม่ตัวเองมาเปียบจนทนายฮันอึ้งทั้งเรื่องเวลาที่ต้องเป๊ะและการพูดแสกหน้าแบบไม่รักษาน้ำใจใครแต่เด็กหญิงก็แย้งว่าตัวเองเหมือนพ่อต่างหากรู้สถานการณ์ดีด้วยว่าพ่อแม่กำลังจะหย่าและทนายฮันก็มีเอี่ยวเรื่องที่เด็กหญิงถามทนายฮันไปด้วยความไม่รู้มีแค่เลขาไม่ว่างเหรอปกติคนที่มารับเธอในเวลาแบบนี้จะเป็นเลขานะ แล้วในการกินดื่มหลังเลิกงานกับทนายเฟรลี่ทนายฮันก็โดนเขาแซวว่าอีกเดี๋ยวคงดังตามทนายชาไปเพราะเขาไว้ใจให้ไปรับส่งลูกแทนขนาดนี้ถ้าทนายฮันไม่อยากทำหน้าที่นี้เขาขอทำแทนก็ได้นะตัวเขาจะได้ดังจนไปเปิดสำนักงานเป็นของตัวเองได้เข้าออกงานได้ตามใจแต่พวกเปิดสำนักงานนี่ก็ดูยุ่งเนอะงั้นไปหาสาวรวยๆมาแต่งงานด้วยดีกว่าแต่ทนายฮันบอกว่าตัวเองจะไม่แต่งงานเด็ดขาดมนุษย์น่ะเห็นแก่ตัวเกินกว่าจะแบ่งปันกันได้แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าเพราะอย่างนั้นเลยต้องหาคู่ที่จะพาก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวไปได้ถ้าเจอคนแบบนั้นแล้วก็คงแต่งด้วยเลยเหมือนต๊อทนายฮันเลยนะเนี่ยทั้งสองมานั่งเมาอยู่ที่ป้ายรถเมล์ด้วยกันต่างคนต่างบ่นปัญหาชีวิตของตัวเองแต่ทนายเฟรลี่ก็ชวนไปกินที่อื่นต่ออีกแล้วหลังจากนั้นก็ภาพตัดทนายฮันตื่นขึ้นมาที่โรงแรมแห่งหนึ่งเห็นตัวเองนอนอยู่กับอีกฝ่ายเฉยเลยแอบใส่เสื้อผ้าจากไปแบบเงียบๆพอเข้าสำนักงานมาก็โดนทนายชาทักว่าใส่ชุดเดียวกับเมื่อวานเลยไปส่งลูกเธอแล้วไม่ได้กลับบ้านเหรอแล้วยังโดนถามถึงหลักฐานคดีที่เป็นรูปถ่ายจากโรงแรมตะกี้พอดีอีกตอนเจอกับทนายเฟรนลี่นี่ก็ต่างฝ่ายต่างเลิ่กลั่กกันสุดๆแล้วกลับมาหัวเสียกับตัวเองว่าจะหาข้ออ้างเลี่ยงเจอหน้ากันตอนพักเที่ยงไปทำไมเนี่ย ต่อมาปัญหาใหม่ก็เข้ามาเยือนคราวนี้เป็นฝั่งของทนายชาที่โดนประธานบริษัทมาโวยวายเรื่องข่าวเสียหายก็คือเรื่องที่ทนายหย่าจะฟ้องหย่าสามีกับชู้เลขานั่นแหละแต่เนื้อหามันเขียนให้มีเอี่ยวกับสำนักงานนี้ไปด้วยทนายชาบอกประธานว่าข่าวซุบซิบนั่นเป็นจริงแค่บางส่วนเท่านั้นแล้วได้ทนายผู้ช่วยมาช่วยพูดให้อีกต่อสถานการณ์ตึงเครียดในแผนกหย่าเลยคลี่คลายลงทนายผู้ช่วยกลับมาบ่นทนายชาว่ารู้จักกันมานานแท้ๆแต่เขาได้รู้เรื่องนี้ทีหลังสุดเลย ทนายชาบอกว่าตั้งใจจะสร้างภาพลักษณ์ว่าถ้ามีคดีหย่าก็ต้องนึกถึงสำนักงานนี้อยู่เธอจะใช้ตัวเองที่เป็นสื่อในตัวอยู่แล้วในการทำให้คนทั้งประเทศได้รับรู้เรื่องการหย่าเมื่อทนายผู้ช่วยพามาเรื่องทิศทางการดำเนินคดีจริงๆเรื่องทนายนี่สามีเธอเคยคิดว่าจะเป็นทนายผู้ช่วยคนนี้แต่ทนายชาก็บอกทนายผู้ช่วยไปว่าเดี๋ยวเธอจะจัดการเอง ต่อมาเธอกับสามีนัดเจอกันทนายชาเข้าใจว่าไอ้ข่าวซุบซิบนี่มันเป๊ะจนอาจเป็นฝีมือของสามีแต่อีกฝ่ายก็บอกว่าอย่าทำให้คนเขานินทากันไปทั่วเลยมาไกล่เกลี่ยให้มันเงียบๆเถอะทนายชาบอกว่าจะทำแบบนั้นไปเพื่อทั้งสองโต้เถียงกันอย่างไม่มีใครยอมใครสามีบอกว่ามันจะเป็นผลเสียกับทนายชาในฐานะบุคคลสาธารณะถ้าเขาแฉความเห็นแก่ตัวและความเป็นแม่ที่แย่ของเธอไปจะไม่เป็นไรเหรอยังจะฟ้องต่ออีกคิดถึงลูกบ้างสิแต่ก็โดนทนายชาสวนกลับมาว่าเขานั่นแหละที่ควรคิดถึงลูกก่อนจะทำอะไรแบบนี้และเธอยืนยันว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ยเด็ดขาดสามีเพียงบอกทิ้งท้ายว่าเขาจะทำให้เธอต้องเสียใจ ทนายชากลับสำนักงานมาเจอภรรยาของลูกความที่บุกมาต่อรองขอไกล่เกลี่ยเรื่องการแบ่งหุ้นแต่ทนายชายืนยันว่าจะไม่ยอมแย้งภรรยาลูกความว่าที่บอกหาเงินได้ไม่ได้แปลว่าเป็นพ่อเนี่ยมันขัดแย้งกับคนที่คอยขอเงินหลังเลิกกันอยู่นะแต่ลูกความของเธออยากจบเรื่องไปเพราะการกดดันแบบนี้แหละโดนบอกว่าขาดคุณสมบัติความเป็นพ่อเพื่อให้ยอมรับข้อเสนอแต่ทนายชารู้ว่าลูกความคนนี้ยังลังเลอยู่เลยบอกไปว่าอย่าปล่อยให้อีกฝ่ายเอาเรื่องลูกมาขู่กันได้รอวันเกิดลูกคนเล็กของเขามาถึงก่อนนะนี่แหละพยานคนสำคัญ ต่อมาทนายชากับทนายฮันได้รู้ว่าทนายอาวุโสจะมาเป็นทนายให้กับฝ่ายสามีที่หน้าศาล อีกฝ่ายเสนอไกล่เกลี่ยแต่ทนายชาไม่เอาด้วย ทนายฮันแนะนำตัวว่าเป็นทนายให้คดีนี้และบอกให้ติดต่อผ่านเธอแทน จากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปในการพิจารณาคดีลูกความตัวเองครั้งต่อมา สองทนายหญิงของเราสามารถนำคำให้การลูกสาวคนเล็กที่บรรลุนิติภาวะมายืนยันว่าทั้งคู่บอกเลิกกันไปแล้ว และยังนำเรื่องการเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ประกัน การเข้าพักในโรงแรมแทนที่จะเป็นบ้านภรรยาของลูกความ และคลิปเสียงที่ภรรยาต่อว่าลูกความ มายืนยันว่าพวกเขาไม่ได้รักกันแล้วหลังบริษัทลูกความเข้าตลาดหุ้นไป ชนะคดีกันไปแบบสวยๆ หลังจากนั้นทนายชาก็เลี้ยงข้าวทนายฮันซะหรูเลย ทนายฮันบอกอีกฝ่ายเรื่องลูกสาวที่รู้สถานการณ์ระหว่างพ่อแม่กันดีอยู่แล้ว แนะนำให้ทนายชาบอกเรื่องนี้กับลูกด้วยตัวเอง แล้วก็บอกเรื่องที่ทนายฝ่ายสามียังคงติดต่อมาขอไกล่เกลี่ยไม่หยุด แต่ทนายชาก็ไม่ยอมเหมือนเดิม บอกว่าจะไม่ให้อะไรไปทั้งนั้นจนกว่าอีกฝ่ายจะขอยอมแพ้ด้วย ทนายฮันเตือนทนายชาไปว่าเคยสอนเธอเรื่องอย่าอินการแค้นเกินเบอร์กับเธอไปเองนะ แต่ทนายชาก็ไม่สน ไฟแค้นบังตาจนลืมสิ่งที่ตัวเองเคยพูดไปเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ทนายฮันก็บังเอิญได้เห็นว่าทนายชากับทนายผู้ช่วยหันหน้าให้กันอย่างใกล้ชิดอยู่ในห้องเพียงสองต่อสอง เดี๋ยวนะ ทนายชาเองก็กำลังนอกใจอยู่เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย และตอนที่สี่ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดความสนุกในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ